ว่าปวดตาเนาะ เราก็ปวดตาได้ตื่นมามันออกทางตา
อืม
สิแม่นปู่สวดให้ ไอ้คำบ่ได้บอกปู่คำพะเนียงเนาะ
อืม
บอกปู่นำ
สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีคร
ค่ะ สัวัสดีค่ะ
บ
สวัสดี FC สู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ หลังจากที่ไปวางศิลาฤกษ์แล้วค่ะ วันที่ 19 สิงหา 2566 สร้างพระมหาเจดีย์ใหญ่นะคะ
ครับผม
ที่วัดป่าบ้านมืดนะคะ
ครับ
ค่ะ เป็นการทำพิธีค่ะก็คือปู่ก็สั่งว่าไปบอกเพิ่นไว้นะคะเฮ็ดโครงสร้างไว้
ครับผม
ค่ะ คือเฮาบ่เฮ็ดมันก็บ่ได้เริ่มต้น
ครับ
ปู่ว่าถูกบ่ถูกก็เฮ็ด เพราะว่าพ่อก็สิมีรางวัลให้ทีหลังเนาะค่ะ
ครับ
เฮาก็จั่งใดก็อธิษฐานเนาะค่ะ อธิษฐานจิตนำกันไป เพราะว่าบางเทื่อบางทีหางวดสิมานี่เนาะค่ะ งวดวันที่1อิหยังก็1กันยาเด้เนาะ
1 กันยายนครับ
ค่ะ 1กันยาก็สิได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างไปนำกัน สำหรับวันที่31เนาะค่ะ31สิงหาสิได้แห่ต้นผ้าป่าไปวางเงินเพิ่นก่อนเนาะ
ครับผม
สิได้สร้างพร้อมกับแดนนรกควบคู่กันไปนะคะแดนนรกก็ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะค่ะ
ครับผม
แต่ว่าก็ยังบ่เสร็จ แต่ว่าเราก็เฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะค่อยเป็นค่อยไป
ครับผม
ปู่ก็เลยว่าให้วางไว้ก่อนวางศิลาฤกษ์ไว้ก่อนค่ะเพิ่นก็ขุดหลุมขุดหยังเพิ่นก็สิได้เตรียมงานเนาะค่ะ
ครับผม
ก็เจดีย์ใหญ่เนาะค่ะบ่แม่นธรรมดาบุญบ่หลายสายบ่กว้างก็บ่ได้เฮ็ดได้สร้างเนาะค่ะ
ครับ
ก็ได้แม่ครูก็ได้แต่อธิษฐานเพราะว่ามันกำหนดมันก็หลายล้านเนาะค่ะคันสิเว้าความเป็นจริงมันก็หลายอยู่
ครับผม ครับ
แต่ว่าก็เฮ็ดไปเรื่อยๆล่ะค่ะสะสมสร้างไปงวดละเล็กละน้อยไปนะคะ
ครับผม
สำหรับวันที่26สิงหาบอกบุญเนาะค่ะ26สิงหา2566แม่ครูก็สิเฮ็ดต้นผ้าป่านะคะไปร่วมบุญที่วัดป่าสาสนุบลวรารามนะคะเด้อค่ะร่วมบุญไปนำกันแล้วก็แม่ครูก็สิไปถ่ายมิวสิกเพลงพบพ้อกับไอ้นิดสาธิตทองจันทร์นำวันที่26เนาะค่ะทางบ้านผือบ้านเที่ยงเนาะค่ะ
ครับผม
วัดป่าสาสนุบลวรารามร่วมบุญไปนำกันค่ะเพราะว่าเฮ็ดไป2วัดนะคะ26กับ31นะคะค่ะบอกบุญไว้เนาะค่ะเนาะผู้ใดอยากไปร่วมนำก็ขอเชิญได้นะคะมื้อนั้นก็สิไปถ่ายทำมิวสิกเพลงค่ะวอนปู่ขอหวยนะคะค่ะไปนำกันเนาะค่ะไปแห่ต้นผ้าป่านำกันเพราะว่าทีมงานใหญ่นะคะมื้อนั้นเพิ่นก็สิไปถ่ายทำเป็นละคร
ครับ เป็นเวอร์ชัน2ของแม่ครู
ค่ะ เวอร์ชัน2พร้อมกับ
ครับ
ลืมเขาสะอายนะคะพบพ้อกับไอ้นิดสาธิตทองจันทร์ตัวเป็นๆเพราะว่าไปถ่ายทำมิวสิกเนาะค่ะละครเพลงค่ะ
อ๋อครับ ครับ ครับ
บ่มี
รอติดตามวันที่26สิงหาที่วัดป่าสาสนุบลวรารามตรงกับวันเสาร์เด้อค่ะ
มันก็มีแต่ว่า
ครับผม
ค่ะแต่เช้าเลยค่ะเริ่มตั้งแต่2โมงเช้าเนาะค่ะเป็นต้นไปค่ะก็สิมีการแห่ผ้าป่าแล้วก็หว่านโปรยทานเนาะค่ะ
ครับ
นั่นล่ะไปร่วมกันเนาะค่ะร่วมสร้างหอฉันนะคะหลายอย่างเทิงศาลาเพิ่นก็สร้างออกมาหลายอย่างเนาะค่ะเพราะว่า มันยังขาดหลายสิ่งหลายอย่างค่ะ สะสมสร้างบุญไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ตามที่เห็นสมควร ตามที่ปู่เห็นสมควรเนาะค่ะ สร้างทางนี้นำแด่ ทางนั้นนำแด่จั่งซี้น่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ ถ้าเราบ่มีทุนหลาย เราได้น้อย เราก็เฮ็ดตามน้อยแม่นบ่ ตามมีตามเกิดเนาะค่ะ
ครับผม
<laughs> ผู้ใดก็บ่ได้โชค แต่ว่าเพิ่นก็ยังอุตส่าห์นะคะ ร่วมแรงร่วมใจนำแม่ครูมื้อนี้น่ะค่ะ โอนมาทางแม่ครูก็หลายเนาะค่ะ เพราะว่าโอนมาร่วมเฮ็ดร่วมสร้าง เพิ่นว่าวางศิลาฤกษ์เริ่มสร้างเจดีย์นะคะ แม่ครูก็สิไปวางเงินวันที่31เด้อค่ะ
ครับ
31 สิงหาคม เพราะว่าก็สิไปจ่ายให้เพิ่นได้ซื้ออุปกรณ์เนาะค่ะก่อน
แม่นครับ
เพราะว่าซื้อค่ะงวดแรก
เป็น งวดแรก ครับผม
งวดแรกเฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะ
ครับผม
แม่นว่าสิราคาจักล้านแม่ครูก็
ก็
พาเฮ็ดสำเร็จหลายแล้วแม่นบ่แต่ว่าก็เฮ็ดไปเทื่อละเล็กละน้อยไปนะคะ
ครับครับผมก็ค่อยเฮ็ดไปครับ
เรามีน้อยเราก็เฮ็ดไปตามน้อยเนาะค่ะ
ครับผม ครับ
งวดเราบ่ได้เราก็เฮ็ดไปน้อย งวดเราได้โชคหมานหลายเราก็เฮ็ดไปหลายเนาะค่ะตามที่ยอดเราได้ค่ะ
ครับผม
แม่ครูก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ สาธุที่ร่วมบุญมา ขอให้เพิ่นเจริญเจริญทำมาค้าขึ้นเนาะค่ะ เงินไหลนองทองไหลมาสู่ผู้สู่คนร่ำๆรวยๆเด้อค่ะเด้อ สาธุค่ะ
สาธุสาธุ
ขอให้เพิ่นได้งวดสิมานี่ก็ให้ได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ
อ่ะ
มีฮอดต้นผ้าป่าน้อยเห็นบ่เนี่ย
ต้นมะขาม 69
เออ ต้นมะขาม69โอ้ของแตงโมตัวเนี้ย
69เมื่อวานนี้เด้
โอ้ เอาเพิ่นเอาปู่บอกอันแตงโม 69แต่ว่าได้ลงคลิปบ่ฮึ
ครับ
บ่
อัน 69ก็ได้ลงบ่
บ่
ลงค่ะลง
ผู้อันได้ลงก็มี
จ้ะ
เขียนอยู่ปู่ว่าเมื่อวาน69
แม่นบ่ เออ นั่นล่ะแม่ครูเลยลืมสนิทเลยค่ะ <laughs> บ่ได้นำหมู่ บ่เป็นหยังขอให้ FC ได้นะคะ ค่ะให้โชคให้หมานเบิ่งหาแว่นตาด้วยค่ะมันอยู่หน้าผาก <laughs> กำลังสิสร้างหาแว่นตาอยู่หน้าผากเจ้าของ
หาแว่นตาอยู่
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุนะโมเตชิตะภะคะวะตังเจ้าผู้เจ้าคุณเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าสิ่งเออฮะมาลูกมา
อ้าวนิมนต์ปู่ตาปู่คือพระข้าวปู่พุ่มปู่บุคคลเจ้าคือเจ้าท่านเจ้าบ้านเจ้าท้อง กราบคารวะองค์ปู่ท่านมือนี้เป็นมือท่านวันดีวันนี้เป็นวันที่19 สิงหาคม 2566มือนี้แม่ครู่ พาลูกร้านใช้บุญไปวางศิลาฤกษ์เนาะ
ครับปู่
ขอพ่อจากองค์ปู่ดื้อขอโชคขอมันขอเบิกบุญเพื่อแม่ครูจะได้พาลูกหลานร่วมสร้าง ร่วมสร้าง มหาเจดีย์ใหญ่บุญบ่ได้ใช้บ่กวงบุญบ่ได้ใช้บ่เง่าก็ไม่มีโอกาสจะได้คิดได้สั่งเนาะคือเนาะ
ครับปู่
บุญหลายเด้อลูกหลานได้มาร่วมสร้างเจดีย์น่ะบ่มีไผสิสร้างได้ง่ายๆได้เรื่อง
ครับปู่
มันใช้งบประมาณหลายแสนพันล้านเนาะคือเนาะ
ครับ
ไม่เป็นไรในเมื่อแม่ครูได้ตกลงว่าจะสร้างแล้วพ่อก็จะให้มันสำเร็จให้มันสำเร็จคือทุกสิ่งอย่างถึงแม่ครู ได้คิดมาเนาะอยู่เนาะ
ครับปู่
ได้พาลูกพาร้านใช้บุญผู้ทุกคนลูกต่างประเทศก็ดี ลูกต่างจังหวัดก็ดีบ้านไกลเรื่องเครื่องก็ดีด้วยใจใช้ศรัทธาไม่ใช่งมงาย การงมงายไม่ใช่แบบนี้นะเรื่องนะ
ครับปู่
การงมงายได้ทางว่าทางว่าได้ทางจึงทางของเพราะว่า มันทุกประเทศจะเรื่องขั้นงมงายแบบจังเถิงนะแต่ว่าอย่าไปงมงาย
ครับ
ไปกินยาบ้าอันนี้เขาเอิ้นงมงายนะลูกนะ
ครับปู่
เขาเอิ้นคนโง่เขาไม่ได้เอิ้นคนฉลาดดิ ไปกินยาบ้าไปฆ่าพ่อตีเมือนั่นแหละคนบาปนะช้าโหดช้ากันงมง่ายนี่คือเขาบ่พาคืองมง่ายนี่คือเขาบ่พาเป็น ขั้นอ่านไว้คู่ผ้าคือผ้าฉัน งานอยู่ข้างโพ้นจังคือเขาก็ว่างมง่ายเนาะเรื่องเนาะ
ครับปู่
แต่พอว่าลูกร้านพอมือจะคนสติสตังค์ดีรู้เรื่อง หยุดว่าฉันว่าเรื่องเมื่อคู่ว่าเขาบอกว่าหยุด จะพากันหลอกลวงว่าฉัน พ่อก็ได้บอกว่าบอกพวกมันบอกนะหยุดเบิ่งค่ะ เนาะ
ครับปู่
พ่อว่าข้าก็งมง่ายเลย เนาะ
ครับปู่
แต่ว่างมง่ายน้ำเขาคือหนังหยุดสิลูกหยุดดูนะ เนาะ
ครับ
แล้วก็หยุดวิพากษ์วิจารณ์ได้แล้ว ในเมื่อจิตใจเราไม่บริสุทธิ์จิตใจเราไม่ชอบ หยุดลวงโลกว่าฉันเรื่อง
ครับปู่
โลกนั่นคือที่เขาร่วงกันนะเรื่อง
<chuckles>
พ่อเขาจะถึงหยุดลวงโลกว่าฉัน อีนางแม่ครูตัวดีว่าฉันว่า อันนี้พ่อเฉิม พ่อว่าเฉิมเรื่อง
<chuckles> ครับปู่
บอกให้มันคือดอก
ครับ <chuckles>
อันนี้คือการเสริมเนาะ
ครับ
เสริมคำเบาคำจา บางคน หยุดงมงายได้แล้วเขาว่าจะคือดอกพ่อก็เรียกว่าหยุดเบิ่งซะแล้วลูกเด้อพ่อก็บอกดีๆเท่านั้นล่ะ เฮาเบิ่งไปแล้วมันเปิดเสนียดจังไร มันขิงหูขิงตาเคียงตาน้อยเบิ่งก็บ่ต้องเคียงนะลูกหยุดเด้อลูกเด้อ มันจะไประคายเคืองสายตาระคายเคืองจมูกหรือว่าดังจังซั่นนะลูก ถ้ามันระคายเคืองมากเกินไปมันจะทำให้เฮาหงุดหงิดเด้อลูก หงุดหงิดแล้วกับด่าพ่อตีแม่เด้อลูก ผิดฮอดกับผัวพุ่นเด้อผู้ลางคนหาความผิดกับเมียเพราะว่าจิตเฮาน่ะ มันบ่อยู่กับเนื้อกับคิงหมายเรื่อง
ครับปู่
มันเป็นหงุดหงิด เห็นผู้ใดสร้างแล้วเฮาเกิดความอิจฉาในใจนะลูก แล้วมันเป็นทุกข์ในเมื่อเฮาบ่หยุดเบิ่งเฮาก็เป็นทุกข์ไปเรื่อยๆนะลูก เฮาบ่มีความสุขเด้อ แต่ว่าสำหรับคนใจบุญสุนทานเขาอยากเฮ็ดอยากสร้างเขาเบิ่งพอเขามีความสุขไหมลูก เงินบ่ได้เสียพอบาทเด้อล่ะลูก บ่เป็นหยังบ่ได้จ้างเบิ่งบ่แม่นบ่เรื่อง
ครับปู่
มาเปิดจังซั่นเด้อลูกเด้อ เพราะฉะนั้น ลูกหลานทั้งหลาย ให้มือสติแล้วลูกเด้อ อย่าหลงงมงาย เบิ่งเพื่อเป็นคติสอนใจ เบิ่งเอาตัวอย่างอันใดดีเฮาเอาตัวอย่าง อันใดบ่ดีเฮาตัดออกไปเพราะว่าเราได้เข้ากระสืออยู่เนาะลูกเนาะได้เข้ากระสือก็คือได้เข้าโรงเรียนนะเริ่ม
ครับปู่
ได้เข้าโรงเรียนมือครูบาอาจารย์เชื่อมสอนมือพ่อแม่สอนลูกสอนเต้าให้เดินให้ถูกทางแม่นบ่ลืม
ครับปู่
เฮาก็ได้มือสติแล้วก็สิได้มือสตังค์ได้มารวมเฮ็ดรวมสร้างเนาะ เลขที่เขาบ่เข้าเขาก็คือเก่าได้ลืม
ครับปู่
เพราะว่ามันมีโอกาสพลาดได้ แม้แต่ปากตัวเองยังกัดลิ้นตัวเองเลยเนาะ
ครับ
แขวนั่นน่ะยังกัดลิ้นเจ้าของยังว่าขามาขี้กันนั่นนี่ เจ้าอีหยังมาแน่นอนเมื่อจะขาสองขาขาเจ้าของแท้ๆยังไปต่อขาเจ้าของลุ่มน่ะเยี่ยม
ครับปู่
ว่าสิทำได้คนเฮา อีหยังมันก็พลาดได้ มันบ่กี่ร่างได้อย่างยื่น ขั้นกี่ร่างได้อย่างยื่นน่ะเยี่ยม เขาบ่ตายหรอก เกิดมาน่ะดูโยงคมประพันธ์แม่นบ่
ครับ
องค์พระพุทธเจ้าเห็นบ่ เพิ่นกันยัง ปรินิพพานนั่นเลย เพิ่นกันยัง ทุนถึงดับขันไปนั่นเลย คนเฮาคือกันเกิดมาเพิ่นเป็นยังจังให้เกิดมาเป็นมนุษย์ก็ให้มาสร้างความดี บ่ให้อิจฉาตาร้อนผู้ใด องค์พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ไม่ใช่หรือแม่นบ่จ้ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาเอาตัวอย่างที่ดี มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อยู่ในจิตอยู่ในใจมีคุณครูบาอาจารย์คุณพ่อคุณแม่คุณวิดามารดาคุณครูบาอาจารย์เพิ่นรักสูงรักษา ขั้นเราเบาดีทำดี ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเกิดขึ้นกับเรานะลูกนะ ให้เฮามือขจื้อขตังอย่าไป อึช้าตาร้อนขั้นเจ้าชันบ้านเมืองมันกับบ่อยู่ชุ่มกินเองถึงเขาได้ดีเรียกกะเครียด ถึงเขาทางนั่นทางนี้เรียกกะทนบ่ได้ อยากคิดได้ คือเขามันคิดบ่ได้ก็ได้คิดใจเข้ากับคัดเก่านั้นบ่สะอาดนะยืม
ครับปู่
เฮ็ดกูนี่พ่อบ่ให้ไปเรื่อไรผู้ใดเรื่อไรยืม
ครับ
บ่ได้ไปถามเอาเงินเอาทองน้ำลูกน้ำร้าน ก็ลองถามเบิ่งว่าพ่อได้บังคับให้ลูกร้านมาทำบุญบ่ บ่ได้เอาไปได้บุคคลเด้อไรยืม
ครับปู่
เขามาเด้อ เสียคนละ90 90 90พ่อก็บ่ได้ว่าเด้อไรยืม
ครับปู่
เมื่อจะลูกร้านอยากมากราบขอพรคือคักคือ ข้างผู้ขาได้โชคได้ราบได้โชคได้มาเนี่ยผู้ขาก็สิร่วมเฮ็ดเด้อสิเฮ็ดต้นผ้าป่ามาห่วมอีพ่อก็เว้าจังซี่แหม มันผิดกฎหมายอยู่บ่ยืม
บ่ครับปู่
มันผิดจับคนอยู่บ่เดี๋ยวนี้
<chuckles>
นะเนาะ
ครับ
คันผิดตับก็ไปปาดตับออกให้มันได้ไต
ครับ
เนาะยืมเนาะ
ครับปู่
จักมันเว้ายากเว้ากับคนนี่ก็ได้ จักมันอื้องังกระโดดกระเดือดอกบอกคู่มือคู่เว้นบ่จำบ่คือดอก แนวคนมันคือเป็นเนาะยืม
ครับปู่
คนมันคือบ่ดีจังไดมันก็คือบ่ดีแม้เฮาเฮ็ดดีปานใดก็บ่ดีในสายตาเพราะว่า เขาบ่ได้คือดีคือเฮาเพราะฉะนั้น ถือว่าเขาไม่เจริญเท่าเราจบข่าว บ่โอเคดอก คันโอเคเขาคือ30
อืม
ช่องไอพารวย นางนวลจันทร์ฉาแก้ว นายชูชาติโชควัฒนสิทธิ์พร้อมกับนางอุไรรัตน์ โชควัฒนสิทธิ์ นางสาวมือรานือ บิ๊กเคอร์ พร้อมกับนางอุบลวรรณ ครุว่ามันคู่ก่อหรือครุ อ้าวขอให้มือโคกมือรับมือโคกมือไม้ถึงแล้วก็รวยนะลูกนะผ่านมาทางของนางไอ้พารวยเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
อันนี้ผ่านมาทางของแต่งหมูพารวยนางกันยานาแคทเปอร์แล้วก็นางนิดฮัดเดินโอ้ว่ามันฮัดจะเลื่อนยืมว่ามันฮัดเดินเนาะ
ครับปู่ <chuckles>
นางคือวัน มาด นางคือวันมาดเลิศเดือด ทุเอียงทุร่าทุร่ำบูทั้งสระอามทั้งสระอาอ่านง่ายง่าย เอาเริ่ม
ครับปู่
นางเท้า สุธานีใจพึมพบกับนางอ่อนอนงวชิราวันนกุลโอ้นามสกุลครึ่งเงาโปเนาะ จากอุดรหอขอนแก่น นางสาวพรพิมลนาสุริวงศ์รวมบุญมาอ้าวหอยแข็งกันไปแล้วลูกเด้อผู้ละหาได้ซื้อไปอ้าวให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงๆแล้วก็รวยทุกคน อันนี้ ยายก้านเพชร